สวัสดีครับพี่น้องครับยามมื้อแลงครับผมเจ้าปีกแก้ว หลังจากที่ ไปต่อมาตะหมองทำงานครับ ได้แต้มหนึ่งแต้มที่4นะครับ ตอนผมไปเอาลงกำลังสิเข้าอยู่เดะครับ แต่ว่ามันค่ำนะครับผมเลยเอาลงก่อน มื้ออื่นสิเอาเจ้า รอครับ ไปเล่นทางพุ่นนะครับ ช่วงแรกนะครับได้ยินเสียงนกป่าขัน ก็เลยเอาเจ้าปีแก้วขึ้นคอนเก่าแล้วครับผม นี่ครับกำลังขันโยนอยู่ครับทั้งคู่ทั้งเหียกแล้วว่าหั่น เป็นนกคารมหนุนนะครับหนุนหลายนะครับขัดบ่เท่าใดดอก เป็นนกคารมหนุนหนุนพี่น้อง นกป่าตัวมาจับอยู่หลังคามื้อนั้นน่ะก็บ่มาแล้วพี่น้องครับ กับเจ้าเสียงใหญ่นะครับ มาฟังเบิ่ง บ่มีแล้วครับลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นโตเสียงใหญ่นี่50-50พี่น้อง แต่ว่าโตมาจับหลังคาที่เถียงกันมื้อนั้นก็แม่นแน่นอนครับ 100% เป็นโตไม้แน่นอนครับ ที่จริงนกหลายเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้มันอยากเข้าคู่มั้งครับ คันนกบ้านเฮากำลังหาวแล้วครับตอนนี้ เขาเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ เขาล้ม กินข้าวเหี่ยนำรถเกี่ยวนะครับ ตอนนี้กำลังหาวอยู่บ้าน แต่อยู่กรุงเทพฯก็บ่ต่างกันดอกพี่น้องครับ หม่องเหนียวก็เหนียวพอกัน แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตเบิ่งหม่องผมต่อนกนี่บ่ต่างกับบ้านเฮาเด้ครับพี่น้อง ต่อแต่ต้นไม้นะครับ ผมบ่เคยต่อสายไฟนะ นกหม่องผมทำงานก็เหนียวพอกันกับนกบ้านเฮาเลย นกต่อกันขึ้นบินหนีก็มี <laughs> มื้อนี้ได้ลูกแก่ครับพี่น้อง ตัวพ่อมันมาเหยียบมื้อนั้นล่ะครับ ที่ปากหมองๆนั่นล่ะ แต้มที่สอง ผมก็เลยปล่อยไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ลูกมันก็มาเหยียบแทน ผมก็ปล่อยไปคือกันพี่น้อง บ่เลี้ยงนะครับ นกลูกแก่ มันนานได้ฟังเสียงครับ เดี๋ยวจะไปนำเอาพ่อมันใหม่ครับ เดี๋ยวเอาเจ้าหล่อไป จักหน่อยก็สิเอาลงแล้วล่ะพี่น้องครับผม เพราะว่าบ่มีนกมาเถียงก็สิเอาลงแล้ว ขยันนะครับผม เจ้าปีกแก้วนี่นะครับ นกอายุกรง 2 ปีเต็มครับ 2 ปีเต็มๆเลยครับ ที่ไปเอามานะครับ เฉลยจากฟากซี บ้านดอนบม จังหวัดขอนแก่นครับ โอ้ย เอามาทีแรกเป็นนกใหม่นิ่งคือหยังนี่ครับ เอามือจกก็บ่ดิ้น เขาเจ้าว่าเป็นนกแอบนะครับ เขาเจ้าเลยซื้อไป 900 ครับตอนนั้น ซื้อไปเทื่อแรก 900 ครับ ราคา 900 เลย เขาเจ้าบ่ฮู้นะครับ ผมบอกเขาเจ้าว่านกใหม่ เขาเจ้าก็บ่เชื่อนะ เขาเจ้าว่าผมตั๋ว พอแต่เอาไปแล้วมันก็บ่ขันแล้วครับ นกใหม่ ก็เลยเอามาคืนครับ เอามาคืนพร้อมคำดูถูกว่า นกตัวนี้เลี้ยงจั่งใดก็บ่เป็นต่อดอกว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้ได้สี่แต้มแล้วครับ ผู้ที่เว้าเพิ่นก็เป็นเซียนใหญ่แถวบ้านล่ะพี่น้อง บ่หัวซาเพิ่นดอกครับ เพิ่นเว้าบ่ค่อยเข้าหูคนปานใดดอก ผมบ่ให้ความเคารพนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย ผมบ่ให้ความเคารพ บ่ให้ค่านะครับ คนดูถูกคน แล้วก็ต่อมา พ่อหมู่เพิ่นก็ซื้อไปเลี้ยงไว้นะ ฟังนะครับ 100 ครับ ซื้อราคา 100 <coughs> เพิ่นว่าตอนนั้นนกผมหลายนะ ผมก็เลยได้แบ่งไป แต่กี้ แต่ว่านกก่อนหน้านั้นนกมันอยู่นำพ่อจันทร์ผดุงครับ ตอนนั้นเฒ่าบ่สำบาย เฒ่าเลยแบ่งให้พ่อหมู่ผมไป 100 ซึ่งตอนนั้นนกผมก็หลาย ผมบ่ได้เอากลับมาไว้ เลี้ยงต่อมาโดนเติบนะครับ ผมก็ไปซื้อคืนนำเพิ่น 100 ครับ แล้วขายไปให้เซียนน้องคนหนึ่งอยู่ทางจตุพู้นล่ะครับ ซื้อไป 400 เขาว่ามันบ่ค่อยขันว่าซั่น มันถืกช่วงนกลงนะครับ ตอนนั้นเขามาซื้อเขาอยากได้นกนิ่งๆว่าซั่น แต่ว่าตัวนี้ก็นิ่งนะครับ ผมเลยขายให้ สุดท้ายก็ได้ไปเอาคืนอีกครับพี่น้อง เป็นรอบที่สามนะ มาอยู่กับผมเนี่ยก็ยาวมาแล้วครับนี่ ซึ่งผมก็เอาไปฝากหมู่เลี้ยงไว้อยู่บ้านโคกมอน แล้วก็ไปฝากพ่อหมอนไว้นะครับ ฝากไว้สองหม่องอยู่ ตอนนี้มาอยู่นำกันยาวแล้วครับผม มาเล่นกรุงเทพฯนำ นกป่าขันอยู่ครับ อยู่ไกลโพด พู้นอยู่ฟากทางพู้น คือสิมาบ่ฮอดดอกครับ จักหน่อยก็สิเอาลงแหละ ให้นกได้กินน้ำกินเหยื่อก่อนนอนครับ นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับ ของเจ้าปีกแก้ว ขายถูกราคาครับ แต่กี้นะ 900 400 100 ปัจจุบันนี้เปิดกันป่วยไว้ 15 ใบแดงครับพี่น้อง เปิดกันป่วยไว้ 15 ใบแดง ต่ำกว่านี้บ่ได้ครับ ค่าหัวอาหาร ค่าเลี้ยง 2 ปีครับ คูณเบิ่งแล้วก็ถ้าค่าหัวอาหาร ลำพังค่าหัวอาหาร เดือนละโลก็เอา 24 ไปคูณเบิ่งก็ โอ้ ตกเป็นพันกว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นก็สิเอาไว้เล่นนี่ เอาไว้เล่นนี่นะครับผม ปีใหม่บ่ได้เมือบ้านก็เล่นอยู่กรุงเทพฯ คันเมือก็สิเอาไปเล่นอยู่บ้านเฮานำ แต่วันที่ 17 18 ว่าสิเอาไปเล่นอยู่ปราจีนครับ เอาไปเล่นนกปางปราจีนเบิ่ง นกเสียงใหญ่มาแล้วครับ เอา จักหน่อยจั่งสิเอาลงพี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ได้สิรายงานครับผม สวัสดีครับ